อ่ะสวัสดีแฟนเพจ ยู สิบสอง นะครับสวัสดีแฟนเพจเซียนสนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับยี่สิบเก้าสิงหาคมนะก็สวัสดีแฟนเพจ ยู สิบสอง นะครับ อ่ะก็มาพูดคุยกันเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวานนี้อาร์เซนอลก็เละนะสุดท้ายโดนแมนซิตี้ไป ห้าศูนย์ นะครับก็อาร์เตต้าก็ยังอยู่นะฮะผมไม่น่าจะเชื่อเลยนะครับว่ายังอยู่ได้นะครับส่วนคู่ดึกนี่ก็สุดมันนะเป็นเกมคุณภาพนะครับคุณภาพนี่ทีมใกล้เคียงกัน แล้วก็ ทางด้านลิเวอร์พูลนะ ชนะเชลซีไม่ได้นะครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ถึงแม้เชลซีเหลือสิบคนนะฮะ ก็เลยนำมาซึ่งประเด็นว่าไอ้ลูกที่ลิสเจมแฮนด์บอลนี่ควรจะโดน ควรจะโดนใบแดงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของหลังเกมนะส่วนวันนี้นะครับก็ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ เอ่อ แล้วก็มาร่วมพูดคุยกันพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับคุณธีรวุฒิบอกว่าหนีตกชั้นปลายปีนี้น่าจะหมายถึงอาร์เซนอลนะฮะก็ สภาพไม่ไหวเลยนะครับทุเรศทุรังมากนะครับ ก็ ถือว่า เอ่อ ไม่น่าเชื่อนะว่าทีมมันจะตกต่ำได้ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็มีบอลพรีเมียร์ลีกแข่งอยู่นะครับสองคู่นะคู่รอบที่มันเตะตอนสองทุ่มอ่ะนะฮะ แล้วก็ มีทางด้าน ทีมอย่างสเปอร์นะครับซึ่งตอนนี้แม่งดีกว่าอาร์เซนอลไปหลายขุมแล้วนะครับสเปอร์นี่นำวัตฟอร์ดแล้วนะพักครึ่งแล้วด้วยนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนเบอร์ลี่กับลีดส์เนี่ยก็ยัง ศูนย์ศูนย์ นะพักครึ่งทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไป live score กันดูซิว่าฟุตบอลตอนนี้ที่เตะอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะก็ สกอร์ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ทางด้านสเปอร์กับวัตฟอร์ดนี่สเปอร์เพิ่งนำเมื่อสักครู่เลยนะเป็นซอนเฮงมินนะครับโอ้ซอนเฮงมินยิงอีกแล้วนะครับ ส่วน ลีดกับเบอร์ลี่เนี่ยยังศูนย์ศูนย์นะครับลีกเอิงนี่พักครึ่งหมดสี่คู่นะฮะอองเช่กับแลนศูนย์ศูนย์ จากมงฟุตกับเม็ดนี่จากมงฟุตตามหนึ่งสองแลนกับ เอ่อลองกับลอริยองนี่ลองตามหนึ่งสองสตาร์บุกนำแบรดสองหนึ่งนะครับอาจากนำวีเทสสามศูนย์ อันนี้ก็พวกฟุตบอลลีกใหญ่ๆนะฮะประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนเมื่อวานเนี่ยก็ต้องขอพูดถึงเรื่องพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ ใครเข้ามาดูอยู่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ เมื่อวานนี้นี่ก็นะคู่ ใหญ่สุดลิเวอร์พูลกับกับเชลซีเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับชนิดที่เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่านะแต่ยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็คู่อื่นนี่วิลล่าเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง กลายเป็นว่าเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นน้องใหม่ที่ผลงานดีนะครับ แล้วก็ไบรตันนี่พังคาบ้านนะแพ้ให้กับ แพ้กับทางด้านเอเวอร์ตันไป ศูนย์สอง เลยแสดงว่าเอเวอร์ตันนี่ตั้งแต่ได้ลาฟาเบนิเตสนี่เกมนอกบ้านปึกขึ้นเยอะนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ให้เชลซีไม่แพ้นะ ก็ถือว่าน่าจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็คู่วิลล่ากับเบรนท์ฟอร์ดผมไม่ให้เพราะผมรู้สึกว่าบอลสามหน้าคู่ไบรตันกับเอเวอร์ตันผมให้ลองเอเวอร์ตันนะครับน่าจะได้เฮ ส่วนนิวคาสเซิลกับเซาท์แฮมป์ตันนี่เมื่อวานผมไม่เชียร์เซาท์แฮมป์ตันนะ ก็น่าจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเสมอกัน สองสอง เลสเตอร์กับนอริชนี่ผมไม่เชียร์เลสเตอร์เลสเตอร์ต่อครึ่งควบลูกก็เลสเตอร์เฮ สองหนึ่ง น่าจะได้ได้สักครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนเวสต์แฮมกับพาเลซนี่คู่นี้น่าจะเจ๊งเพราะว่าเวสต์แฮมต่อครึ่งควบแต่ว่าเจ้าเสมอกัน สองสอง เวสต์แฮมนี่นำก่อนสองรอบนะก่อนที่โดนตีเสมอนะครับก็จริงๆเล่นดีแล้วแต่เกมรับเวสต์แฮมเมื่อวานมันพลาดเยอะนะครับ ส่วนอาร์เซนอลกับแมนซิตี้อย่างที่บอกให้เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะฮะยิงอาร์เซนอลไส้แตกขี้แตกนะครับแล้วปืนแม่งก็แพ้ไป ศูนย์ห้า เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดนิดนึงนะผมขอขยี้ซ้ำหน่อยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วแต่ก็ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เมื่อวานนี้อาร์เซนอลโดนไปห้าครึ่งแรกโดนไปสามเกนิชชาก้าโดนใบแดงแบบ เสียค่าโง่นะฮะ แล้วก็ครึ่งหลังมีโดนโรดรีกับโดนเฟรันตอเรสยิงเป็น ห้าศูนย์ แต่ไอสิ่งที่น่าเกลียดและต้องมาพูดใหม่คือ แมนซิตี้แม่งครองบอล แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์เซนอลครองบอล สิบเก้า อ่ะนี่แม่งคือทีม จากลีกวันมาสู้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกชัดๆนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบเอ็ด นะ และแมนซิตี้แม่งยิง ยี่สิบห้า ครั้ง อาร์เซนอลยิงหนึ่งครั้ง และไม่ตรงกรอบด้วยนะครับส่วนแมนซิตี้ตรงกรอบสิบแล้วก็ได้มาห้าลูกนะครับอีกหนึ่งจุดที่แย่คือ คือ เตะมุมซิตี้เตะมุมสิบสี่หมายความว่าบุกเละเลยนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลเตะมุมศูนย์ก็คืออาร์เซนอลนี่แทบไม่ได้บุกไปถึงสุดเส้นหลังของแมนซิตี้เลยนะครับโคตรทุเรศนะฮะ แล้วก็ซิตี้จ่ายบอลกันไปเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งส่วนอาร์เซนอลจ่ายบอลหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครั้ง ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับอาร์เตต้าแม่งยังหน้าด้านหน้าทนอยู่ก็ก็ผมก็ไม่รู้ทำไงนะฮะ อ่ะส่วนเรื่องของตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ที่ยี่สิบนะครับออกสตาร์ทได้แย่สุดในรอบหกสิบเจ็ดปีนะ แพ้สามนัดรวดโดนไปเก้าเม็ดยิงไม่ได้นะครับ สบายตัวนะครับอันดับแม่งแย่กว่าพาเลซของวิเอล่าอีกแย่กว่านอริชแย่กว่านิวคาสเซิลแย่กว่าเบอร์ลี่แย่กว่า วัตฟอร์ดนะครับขอบคุณมากครับมิเคลอาร์เตต้านะฮะ อ่ะนอกจากนั้นเมื่อวานก็จัดตัวทุเรศทุรังนะครับแชมเบอร์โฮลดิ้งโคลาซินักเซนเตอร์สามคนนี้ลงพร้อมกันก็ พูดได้คำเดียวว่าหม่ำเท่งโหนกนะฮะเอาไปเรียกความฮา ชาก้านี่ก็ไม่ต้องพูดถึงละแม่งโดนใบแดงไปสิบสามใบแล้วตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะโคตรเกเรเลยนะครับ ตัวสำรองอย่าง ทางด้านลากาเซตเอลเนนี่เมดแลนนายลงมาก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับแต่ทั้งที่ยังมีตัวอย่างโลกอนก้ามีมาติเนลลี่มีนูโนตาบาเลสอยู่นะแต่ก็ อาร์เตต้าแม่งไม่ใช้นะครับผมก็หมดคำพูดจริงนะฮะ อ่ะนั่นก็คือเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดู โปรแกรมฟุตบอลโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่ เตะอยู่นะแล้วก็คู่เตะดึกอย่างวูฟกับแมนยูนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าถ้าจะเชียร์ถ้าจะปันใจลงทุนเนี่ยน่าเชียร์ทีมไหนนะครับ ก็ อย่างตอนนี้เนี่ยมี ทางด้านเบอร์ลี่กับลีดส์นะครับเตะกันอยู่ คู่เบอร์ลี่กับลีดเนี่ย ก็ เดี๋ยวผมดูอัตราต่อรองก่อนตอนนี้มันยังศูนย์ศูนย์เพราะฉะนั้นยังน่าจะเชียร์ทันนะ รูปเกมคู่เบอร์ลี่กับลีดผมไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดู stat กันหน่อยผมเปิดดูคู่สเปอร์กับวัตฟอร์ดนะครับ อุ้ยลีดดีกว่าเยอะเลยนะครับลีดครองบอล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบอร์ลี่ครองบอล สามสิบเจ็ด ลีดยิงไปหกครั้งแต่ยังไม่ตรงกรอบเบอร์ลี่ยิงไปสาม เพราะฉะนั้นผมว่าลีดน่าเชียร์กว่านะแล้วก็อัตราต่อรองคู่นี้ลีดต่อปอ ผมคิดว่าน่าเชียร์ลีดในมุมที่แบบราคาเสมออาจจะได้น้อยหน่อยแต่ก็ไม่น่าถึงขั้นแพ้นะครับเบอร์ลี่นี่เล่นในบ้านแต่โดนลีดบุกมาต่อนี่ก็ น่าจะรอดยากนะครับ line up นี่ก็ดูแล้วคุณภาพผู้เล่นลีดดีกว่านะ อีรันเมซิเยเป็นโกนะครับกองหลังมีดิเอโกยอเรนเต้มีทางด้านคูเปอร์มีทางด้านปาสคาลสไตน์นะครับ วิงแบ็กซ้ายเป็นสจวตดัลลัสวิงแบ็กขวาเป็นลุคไอลิงตรงกลางมีแคลวินฟิลิปทีมชาติอังกฤษจับคู่กับโรดิโก้ ตัวลุกมีลาฟินยาคันทาร่าเออไม่ใช่สิลาฟินยา มีแจ็คแฮร์ริสันแล้วก็แพทริกแบมฟอร์ด ก็ลีดน่าจะเล่นบอลสไตล์สมัยใหม่นะครับส่วนเบอร์ลี่นี่ก็เหมือนเดิมคริสบูดแอชลีย์บาร์น กูดมุนซันแม็กนิลแอชลีย์เวสบูดแมตต์โรตันนะครับ เบนมีเจมส์ทาคอฟสกี้นิกโป๊ปนะฮะ ก็ก็เหมือนกับบอลสไตล์สมัยใหม่เจอกับบอลโบราณผมว่าลีดน่าจะชนะได้นะแล้วก็ครึ่งแรกก็รูปเกมดีกว่าแค่ยังยิงไม่ได้ก็ให้เชียร์ลีดนะครับใครที่อยากเชียร์แบบไลฟ์ตอนนี้นะ คู่นี้เนี่ยเจอกันฤดูกาลที่แล้วลีดชนะเย่าเยือนเลยนะครับเล่นบ้านลีดลีดชนะ หนึ่งศูนย์ เล่นบ้านเบอร์ลี่ลีดแม่งบุกมาอัด สี่ศูนย์ เลยเพราะฉะนั้นก็ผมว่าคู่นี้น่าเชียร์ไปที่ลีดนะครับ ส่วนคู่สเปอร์เนี่ยคู่สเปอร์นี่เดี๋ยวต้องมาดูว่าณปัจจุบัน ตอนก่อนเกมอ่ะสเปอร์ต่อครึ่งควบลูกแต่ว่าตอนนี้นะปัจจุบันเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าราคามันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้มันสเปอร์นำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ จากซอนเฮงมินนะครับ เอ่อ ก็ผมว่าสเปอร์น่าจะต่อเอกปอนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะใช่หรือเปล่านะครับเพราะว่า รูปเกมสเปอร์ก็เหนือกว่าวัตฟอร์ดพอสมควร แล้วสเปอร์เกมนี้เนี่ย ได้แฮร์รี่เคนกลับมาเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวจริงแล้วแล้วก็โหเคนแม่งโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยใครเล่นแฟนตาซีนี่แฮร์รี่เคนโดนใบเหลืองไปละ เอ่อ คู่ คู่สเปอร์กับวัตฟอร์ดโอ้สเปอร์ต่อครึ่งลูก เพราะนั้นผมว่ามันเยอะดีนะผมว่าสเปอร์นี่น่าจะยิงวัตฟอร์ดได้อีกเม็ดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผลงานสเปอร์นี่ก็ เกมแรกชนะ วูฟมาหนึ่งเอ่อเกมแรกชนะแมนซิตี้หนึ่งศูนย์เกมสองชนะวูฟหนึ่งศูนย์ เออแต่สเปอร์ยุคนูโน่สกอร์ต่ำนะ ก็ผมว่าน่าเชียร์สกอร์ต่ำไม่ก็เชียร์สเปอร์นะครับ ส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่ ที่โดนแล้วมันค่อนข้างไหลเกมแรกแพ้วิลแพ้แรกชนะวิลล่า สามสอง เกมสองแพ้ไบรตัน ศูนย์สอง นะครับ ก็น่าจะเป็นทีมที่แพ้แล้วโดนยิงแล้วมันไหลแต่รูปเกมสเปอร์ดีกว่าเยอะนะครับครองบอล หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับวัตฟอร์ดครองบอลสามสิบแปด แล้วก็สเปอร์โอกาสยิงแปดนะได้มาหนึ่งประตูโอกาสของวัตฟอร์ดแค่ห้า ซึ่งตอนนี้มันบ่งบอกแล้วว่าสเปอร์เป็นทีมที่อย่างถ้าเทียบกับอาร์เซนอลเนี่ยดีกว่าแล้วนะครับแล้วซอนเฮืองมินเนี่ยพูดง่ายว่าตอนนี้สถาปนาเป็นนักเตะแบบ ผมว่านักเตะเอเชียที่ดีที่สุดอะแล้วก็เป็นสตาร์ระดับพรีเมียร์ลีกที่เรียกได้ว่า ช่วยทีมพลิกผลการแข่งขันได้นะครับสเปอร์เกมนี้มีโยลิสนะแบ็คขวาทันกันก้าแบ็คซ้ายเลกิลอนเซนเตอร์เป็นไดเออร์กับดาบิซอนซานเชสกลายเป็นว่าพอใช้แนวรับชุดนี้เนี่ย แต่ว่าโค้ชเป็นนูโน่ซานโตนี่กลับทำผลงานได้ดีนะไม่น่าเชื่อนะจริงๆโค้ชที่เกมรับธรรมชาติอย่างมูรินโญ่น่าจะปั้นกองหลังน่าจะติวกองหลังเกมรับได้เก่ง แต่กลายเป็นว่าพอนูโน่ซานโตมาคุมแล้วใช้กองหลังชุดเดิมอ่ะแต่สเปอร์แม่งกลับเหนียวขึ้นมาเชื่ออย่างนั้นนะครับ ส่วนตรงกลางมีสคิปกับฮอยเบียกนะครับตัวลุกมีเบิร์กไวมีอัลลี่มีซอนเฮืองมินหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนก็สเปอร์ชุดใหญ่แล้วก็ยังมีตัวอย่างไบรอันกริลอย่างโลเซลโซอย่างลูคัสมูล่า พวกนี้ลงไปพลิกเกมได้ผมมองว่า ผมมองว่าวัตฟอร์ดมีสิทธิ์โดนเพิ่มนะ วัตฟอร์ดนี่เพิ่งได้ซิโซโก้ไปจากสเปอร์ก็ลงเลยนะครับเจอแล้วก็มีโจชัวคิง มียูไลคูชก้ามีอิสมาอิลาซาจริงๆวัตฟอร์ดก็เป็นทีมที่เนี่ยคุณภาพนักเตะใช้ได้แต่ผมมองว่า ในเมื่อวัตฟอร์ดโดนยิงไปแล้วน่าจะ น่าต้องเปิดแรกแล้วก็น่าจะเข้าทางสเปอร์อีกนะครับ ส่วนยิงเยอะยิงน้อยเนี่ยคู่สเปอร์นี่ สองจุดสองห้า นะจริงๆผมคิดว่าก็น่าจะเต็มที่มีอีกประตูนึงอ่ะสเปอร์อาจจะยิงอีกสักเม็ดนึงแล้วก็ปิดเกมอะไรแบบนี้ก็น่าเชียร์ต่ำหรือแล้วก็ไม่น่าหรือไม่ก็เชียร์สเปอร์นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกคู่ คู่รอบสองทุ่มที่ตอนนี้มันพักครึ่งอยู่นะครับ อ่ะส่วนคู่ดึกไปดูหน่อยดีกว่านะฮะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เกมระหว่างวูฟกับแมนยูนะครับ วูฟกับแมนยูนะฮะก็ คู่นี้เตะสี่ทุ่มครึ่งนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง ก็ เอ่อ คู่สี่ทุ่มครึ่ง คู่นี้เนี่ยเล่นที่บ้านวูฟนะครับโมลินิวส์กราวนะครับวูฟไม่มีทางด้านจอห์นนี่ออตโต้นะแบ็กซ้ายไม่มีเปโดเนโต้ตัวลุก ส่วนแมนยูเนี่ยไม่มีเดนเฮนเดอร์สันนะครับไม่มีสกอตแม็กโทมิเนที่ต้องผ่าตัดไปแล้วแรดฟอร์ดนี่ก็ยังไม่ค่อยฟิตคริสเตียโนโรนัลโดนี่น่าจะยังไม่พร้อมนะแต่เชื่อว่าผมว่าแฟนผีน่าจะจับตาดูเกมที่วัดที่วูที่วูฟจะเจอแมนยูแน่นอนเพราะผมว่าโรนัลโดน่าจะมาเปิดตัวก่อนก่อนเกมนะครับ แล้วก็เล็กเตลิสนี่ก็ยังเจ็บนะเพราะฉะนั้นก็ line up ตอนนี้ยังไม่ออกตอนนี้ประมาณสามทุ่มเกมมันสี่ทุ่มครึ่ง line up น่าจะรายชื่อน่าจะออกตอน ตอนสามทุ่มครึ่งก็เพราะฉะนั้นเราอาจจะไลฟ์กันเสร็จไปก่อนนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันช่วงหลังนี่แมนยูดีกว่าหมดนะครับปีที่แล้วนี่แมนยูชนะเย่าเยือนเลยชนะวูฟ สองหนึ่ง เกมเยือนนะแล้วเกมเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นจะ ยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้มันจะหืดๆแต่ว่าผมว่าแมนยูศักยภาพปีศักยภาพทีมดีกว่าปีที่แล้วด้วยน่าจะชนะวูฟได้นะครับ แมนยูเนี่ยนัดที่แล้วสะดุดเสมอ เซาท์แฮมป์ตันแต่ก็ต้องบอกว่ารูปเกมเหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันเยอะ ส่วนวูฟนี่แม่งแพ้มาสองเกมรวดเลยแพ้เลสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง แพ้สเปอร์ ศูนย์หนึ่ง ผมว่าคู่นี้น่าเชียร์แมนยูหรือไม่ก็เชียร์ยิงน้อยน่าเชียร์สกอร์ต่ำนะครับ เดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของฝั่ง ของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน่อยนะครับเพราะว่า ก็ หลายคนอยากรู้ว่าโซชาจะจัดทีมแบบไหนเพราะว่า จริงๆก็อยากเห็นโรนัลโดเห็นคาวานี่อะไรลงแล้วนะแต่ว่าก็เชื่อว่าอาจจะยังไม่พร้อมตอนนี้นะครับสำหรับ ทางด้านทั้งโรนัลโดแล้วก็ทั้งคาวานี่รวมถึง ซานโชกับวารานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ลงสนามในเกมเจอวูฟนะครับ ก็มาดูหน่อยอย่างฮูสกอร์นี่เขาให้ เขาให้ ดูซิว่าโซชาจะจัดทีมแบบไหนนะครับก็ เขามองว่า แมนยูวันนี้จะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะประตูเป็น เด เค อาร์ กองหลังมีวานบิซาก้ามีลุคชอลนะฮะ แล้วก็เซนเตอร์มีวารานกับแฮร์รี่แม็กควายหมายความว่าวันนี้แม็กเอ่อวารานจะได้ออกสตาร์ทนะ แล้วก็ตรงกลางมีเฟสนะครับมีป็อกบานะฮะ ก็หมายความว่าวันนี้ไม่มีแม็กโทมิเนป็อกบาอาจจะลงมายืนต่ำนะฮะแล้วก็ตัวรุกมีซานโชมีบูโน่แล้วก็มีลินการ์ดซึ่งถ้าผมว่าแบบแบบนี้แฟนบอลน่าจะชอบนะเพราะว่า มีวารานลงมามีป็อกบาลงมีทางด้าน ซานโชลงเป็นตัวจริงนะผมว่าแฟนแมนยูอยากเห็นซานโชลงสนามนะครับ ส่วนเมสันกรีนวูดก็เป็นหน้าเป้านะครับน่าจะดีที่สุดนะณตอนนี้ละเพราะคาวานี่ยังไม่ฟิตแล้วก็ กรีนวูดยืนหน้าเป้าน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่า มาร์คซิยาลแน่นอนนะครับ ส่วนฝั่งวูฟนี่ก็เหมือนเดิม สาม สี่ สาม นะครับประตูโชเซซากองหลังมีคิวแมนมีคอนนอร์โคอาดี้นะครับแล้วก็มีโรแมงซาอิส ส่วน ทางด้านตรงกลางเนี่ยมีเคนาฮูแวร์นะครับ แล้วก็มี ทางด้านเฟอร์นันโดมาร์คซาวนะครับ แล้วก็ กองกลางมีทางด้านมูตินโญ่นะครับมีรูเบนเนเวสนะฮะตัวรุกก็ ตัวรุกก็มีทางด้านตินเกานะครับมีราอูฮิมิเนสแล้วก็ดาม่าตาโอเล่คู่นี้เนี่ย ฟูสกอร์มองว่าแมนยูชนะ สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นี่หมายความว่าสกอร์เดียวกับกับปีที่แล้วเลยนะ แล้วก็ ผมเชื่อว่าแมนยูน่าจะชนะได้นะครับคู่นี้แมนยูต่อครึ่งควบลูกให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดีไม่ดีน่าจะชนะขาดด้วยเพราะผมว่าปีนี้วูฟแย่ลงนะเพราะว่านูโน่ซานโตไม่อยู่แล้วเอา เอาบูโน่ลาชมาคุมเนี่ยผมว่ายังชั้นไม่ถึงสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วน โปรแกรมฟุตบอลอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยว่าลีกอื่นมี มีทีมไหนมีคู่ไหนน่าชงน่าเชียร์บ้างนะครับก็ ฝากเพจ ยู สิบสอง ใน Facebook ด้วยนะครับก็เป็น ที่ที่ มีทั้งไลฟ์สดนะครับมาคุยกันแบบนี้ทุกวันนะครับเรื่องฟุตบอลเรื่องของข่าวคราวแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ นะครับแล้วก็มีคอลัมน์อะไรลงด้วยนะครับวันนี้ผมก็เขียนคอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องของ อาร์เซนอลนะใครก็ใครชอบเรื่องอาร์เซนอลก็เข้ามาอ่านได้นะครับวิเคราะห์บอลก็มีนะแรงกับปารีสนะครับบาร์ซ่ากับเกตาเฟ่นะฮะ ก็อันนี้เลยนะครับคอลัมน์อาร์เตต้าเอาท์นะฮะก็ผมขอระบายนะเพราะว่า ก็เมื่อวานผลงานแม่งสุดจะทนจริงๆนะครับอาร์เตต้าคือคนที่ใช่ครับใช่เลยนะฮะมึงเป็นคนทำปืนพังนะฮะก็ มาพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะ ก็โปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้วันอาทิตย์นะครับคู่ที่เตะไปแล้วแล้วเตะอยู่นี่ก็อย่างสเปอร์วัตฟอร์ดนะสเปอร์ต่อ หนึ่งจุด สองห้า เพราะนั้นหมายความว่าสเปอร์ต้องยิงเพิ่มใช่ไหมผมคิดว่าก็น่าจะยิงได้อีกสักเม็ดหนึ่งนะแต่ว่าไอ้ที่น่าเชียร์สุดคือผมว่าสกอร์ต่ำตอนนี้เริ่มครึ่งหลังมาแล้วนะครับสเปอร์แม่งครองบอลติดชึ่งเลยอะแล้วสกอร์ช่วงหลังสเปอร์ยุคนูโน่ซานโต้แม่งสกอร์ต่ำ ตอนนี้ก็เน้นการครองบอลไม่ได้บุกมากผมคิดว่าอาจจะมีอีกสักประตูเดียวอะนะครับ ส่วนคู่เบอร์ลี่กับลีดนี่ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับก็น่าเชียร์ไปที่ลีดนะครับ วูฟแฮมตันกับแมนยูนี่คู่ดึกก็น่าเชียร์แมนยูนะในความคิดผมนะ ส่วนฟุตบอลบุนเดสนี่อูนิโอนเบอร์ลินกัดบักนี่ ผมว่าน่าเชียร์อูนิโอนยูเนียนเบอร์ลินเพราะว่ายูเนียนเปิดมากล้าต่อกัดบัก ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย ผมคิดว่าน่าต้องมีดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช็คผลขอเช็คผลบุนเดสหน่อยนะครับ บุนเดสนี่ตอนนี้เตะกันอยู่นะฮะกัดบักกับยูเนียนเบอร์ลิน เป็นผมผมชอบยูเนียนเบอร์ลินนะอ่าเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินนำหนึ่งศูนย์เออจริงๆด้วยนะครับแม่งตามราคาเลยตามกำแพงเลยนะครับ ส่วนคู่วอฟบวกกับไลฟ์ซิกเนี่ยราคาเสมอเตะตอนสี่ทุ่มครึ่งผมคิดว่าน่าเชียร์วอฟบวก เพราะว่า วอฟบวกนี่ถึงแม้จะเปลี่ยนโค้ชแต่ว่าเล่นในบ้านยังดีนะระบบทีมยังดีไลฟ์ซิกนี่เอาแน่นอนไม่ค่อยได้ดีก็ดีจะหายนอกบ้านบางทีจะแพ้ก็แพ้ง่ายๆผมว่าน่าเชียร์ไปที่ วูล์ฟบวกนะครับส่วนเซเรียอานี่โอ้เมื่อวานแม่งผ้าป่าคว่ำเลยเมื่อวานยูเว่แม่งแพ้เอมโปลีคาบ้าเลยครับ ศูนย์หนึ่ง คนน่าจะชอบยูเว่เยอะส่วนวันนี้เนี่ยเจนัวนาโปลีผมว่านาโปลีน่าจะชนะได้ สองสกอร์นะน่าเชียร์นาโปลีนะครับ แล้วก็คู่ดึกนี่มีซาสโอโลนะฮะเจอซามโดเรียผมว่าน่าเชียร์ซามโดเรียซาสโอโลต่อน้อยไปนะผมว่าปีนี้ซาสโอโลไม่น่าจะดีนะครับน่าเชียร์ซามโดเรียเอซีมิลานอ่ะกายาลี่น่าเชียร์มิลานนะผมว่ามิลานเป็นทีมที่เกมลุกดีน่าจะยิงขาดได้นะครับกายาลี่นอกบ้านไม่ค่อยจะไหว ซาลิตาน่าเจอโรม่าผมคิดว่าโรม่าเคี่ยวขึ้นเยอะหลังจากเปลี่ยนโค้ชเป็นมูรินโญ่นะผมว่าโรม่าน่าเชียร์นะครับ คู่นี้ให้เชียร์โรม่านะครับ ลาลิกาสเปนนี่สี่ทุ่มนะครับบาซ่าเจอเคตาเฟ่ ผมว่าบาซ่าเริ่มลงตัวนะปรับตัวภายใต้ยุคใหม่ที่ไม่มีเลโอเนลเมสซี่ได้ละก็ น่าจะชนะเคตาเฟ่ได้สองสกอร์นะครับเล่นในบ้านด้วยพวกเดปายพวกเปดรี้พวก มาตินเบตเวตอะไรพวกนี้แม่งเริ่มจูนเข้าขากันละนะครับผมชอบบาซ่านะวันนี้ยกให้เป็นห้าดาวเลยวันนี้ชอบบาซ่าที่สุดนะครับ ส่วนกาดิสกับโอซาซูน่าเนี่ยราคาเสมอนะผมว่าน่าเชียร์โอซานะครับลาโยเบเยกาโนเจอกรานาดาคู่นี้นี่สามหน้าเลยคู่นี้ขอไม่ให้ทัศนะนะครับ แอตเลติโกมาดริดเจอบียาร์เรอัลผมว่าน่าเชียร์บียาร์เรอัลนะ แอตมาดริดเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าบอลมันเกรดใกล้กันผมว่าบียาร์เรอัลน่าจะยันเสมอได้นะชอบบียาร์เรอัลนะครับ ส่วนลีกเอิงนี่ก็มีทัวร์กับโมนาโกนะนะครับเตะตั้งแต่หกโมงเลย แล้วก็ มาดูคู่ใหญ่สุดนะแรงกับปารีสปารีสต้องยิงสาม ผมเชื่อว่าน่าจะทำได้นะ เพราะว่าแรงนี่ก็ คือโอเคแหละเป็นทีมที่เน้นทีมเวิร์กแต่ว่าปารีสชั่วโมงนี้กำลังลงตัวนะครับแต่ว่าถ้าเอ็มบัปเป้ไม่ลงนี่ก็น่าคิดนะเพราะว่า เขาเชื่อว่าเมสซี่มีโอกาสจะได้ประเดิมสนามเกมนี้นะครับก็ รอดูตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะว่าเมสซี่จะได้ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงหรือเปล่าหรืออย่างแย่อาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแต่ถ้ามีเมสซี่ผมว่ามีโอกาสที่จะยิงแรงทะลุสามนะเพราะว่า เมสซี่ก็อยากโชว์ฟอร์มแล้วผมเชื่อว่าการเปิดหัวสวยๆน่าจะทำให้เป็นกระแสข่าวได้นะครับเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของโรนัลโดหมดเลยนะเรื่องในวงการพวกข่าวฟุตบอลนะครับ ถ้าเมสซี่ยิงครับผมว่ายิงแฮตทริกใส่แรงนี่อย่างน้อยก็อ่ะแย่งพื้นที่สื่อได้พอสมควรนะครับ นอกนั้นก็มีลีกฮอลแลนด์นะมีลีกโปรตุเกสนะครับมีลีกสกอต แล้วก็มีลีกสองเยอรมันนะครับ ส่วนนอกนั้นนี่ก็ลีกรองๆหน่อยก็ลองเลือกเอาตามที่ทุกท่านชอบนะครับเพราะนั้นวันนี้นะที่ผมชอบสุดนะบาร์เซโลนานะครับผมว่าน่าจะเคตาเฟ่ได้ขาดนะ ผมชอบบาร์ซ่ากับบียาริวนะวันนี้ถ้าในลาลิก้านะครับส่วนเซเรียอาเนี่ยชอบโรม่าแล้วก็ชอบซามโดเรียนะครับ บุนเดสลีกานี่ผมชอบวอล์ฟบวกนะ แล้วก็ถ้าพรีเมียร์ลีกนี่ก็ต้องแมนยูไนเต็ดนะครับส่วนใครอยากเชียร์ไลฟ์อยากเชียร์แบบคู่ที่แข่งอยู่ผมก็ชอบลีสนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลนะแล้วก็ ทุกท่านก็ลองเลือกลองจิ้มดูได้นะฮะ อ่ะใครเข้าเพิ่งเข้ามาดูช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อความพิมพ์มาคุยกันได้เดี๋ยวผมไปอ่านแน่นอนนะฮะส่วน เรื่องของข่าวฟุตบอลนะครับก็ฝาก ดับเบิลยู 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 U12sports ดอท เน็ต ด้วยนะครับก็นอกจากจะมีไฮไลท์นอกจากจะมีข่าวแล้วก็มีสกู๊ปด้วยนะเนี่ยเรื่องของอาร์เตต้าคอลัมน์ผมก็ จัดหนักมาแล้วว่าทำไมอาร์เตต้าแม่งต้องออกผลงานเมื่อวานแม่งย่ำแย่แค่ไหนนะครับก็ลองเข้าไปอ่านได้นะครับ ส่วนเรื่องของมอยส์คีนนี่ก็น่าจะกลับไปอยู่กับยูเว่นะก่อนหน้านี้อยู่เอเวอร์ตันแล้วก็ระหกระเหินไปปารีสสุดท้ายก็น่าจะกลับยูเว่นะครับ แล้วก็เอเย่นของนาบีเกต้านะก็บ่นว่าทำไมเจอเก้นคล็อปไม่ให้โอกาสนาบีเกต้าแต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวานผมว่าฮาวิเอเลียตเล่นดีนะ เกต้าก็น่าจะต้องนั่งสำรองไปก่อนนะครับ ส่วนทูเคิลเมื่อวานนี่ก็แหมคุยได้เลยนะเหลือสิบคนตลอดครึ่งหลัง แล้วก็ เหลือสิบคนตลอดครึ่งหลัง แล้วก็ เหลือสิบคนตลอดครึ่งหลังแล้วมีแต้มออกมาจากแอนฟิลด์ผมว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะ ถือว่าให้ต้องให้เครดิตทูเคิลด้วยนะฮะ เอ่อ ส่วน คล็อปนี่ก็โอเคนะถือว่าทีมไม่ได้สามแต้มแต่ก็ น่าจะได้ผลการแข่งขันที่พอใจเพราะว่าเชลซีก็เป็นทีมลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นบอลคุณภาพนะแม่งไม่เหมือนในคู่เตะเร็วที่อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้อ่ะแม่งบอลคนละตีนนะครับ ส่วนเมื่อวานเชลซีกับลิเวอร์พูลนี่เป็นทีมระดับท็อปเจอกันก็ ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ผลการแข่งขันมันออกมาเสมอกันนะครับเพราะว่ามาตรฐานใกล้เคียงกันก็เหมาะสมนะครับ ส่วนสื่อต่างประเทศนะเดี๋ยวแวะไปดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดู บี บี ซี หน่อยว่าเล่นเรื่องอะไรหลักๆก็น่าจะเน้นเรื่อง ผลการแข่งขัน พรีเมียร์ลีกที่เตะกันอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ เอ่อ ทางด้าน สกอร์ยังเหมือนเดิมนะครับสเปอร์นำวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ เบอร์ลี่กับลีดยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าส่วน บี บี ซี วันนี้ ก็เรื่องผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับเรื่องของเรนเจอร์ชนะนะฟุตบอลสกอตนะครับ เมสซี่วันนี้มีชื่อในเกมที่จะเจอกับ กับทางด้านแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครเป็นแฟนเลโอเนลเมสซี่คืนนี้ดูได้เลยนะตีสองนะครับ ส่วนนอกนั้นก็วิลเลียนนะครับเตรียมตัวย้ายกลับไป เล่นในบ้านเกิดกับโคลินเทียนนะครับเชิญตามสบายเลยนะวิลเลียนนะครับ ส่วนนอกนั้นเมื่อวานนี้คาบาคาวเป็นคนยิงให้มาดริดบุกชนะ เบติส หนึ่งศูนย์ นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะอ่ะ บี บี ซี ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องเดี๋ยวไปดู Sky Sport หน่อยว่านอกจากเรื่องของโรนัลโดแล้วประเด็นเรื่องซื้อขายวันนี้มีอะไรยังไงใครบ้างนะครับ เอ่อ Sky Sport ก็ เรื่องของ ทางด้านอดีตนักเตะอาร์เซนอลนะอย่างเควินแคมเบลก็ออกมาพูดว่าควรปลดมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ทุกคนเขาก็พูดเหมือนกันแหละมีแต่บอร์ดบริหารแล้วก็พวกโคเอนเก้เท่านั้นนะที่ยังเชื่อมั่นอาร์เตต้านะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ซี เอส เค เอ Moscow นะครับได้เอ่อเวสต์แฮมซื้อมิดฟิลด์ ซี เอส เค เอ Moscow เวสต์แฮมซื้อนิโคล่าวาลาซิตเข้ามานะครับ ก็ยังเสริมทีมต่อเนื่องนะครับเวสต์แฮม รวมถึง ทางด้าน โอนาลเอกดองเดสนะครับย้ายไปอยู่โบโลนะก็ นอริชปล่อยตัวนะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์อยากได้คาร่ามฮัสสันโอดอยนะครับก็ โอดอยนี่กับเชลซี โอ้แล้วหืมทางด้านวัตฟอร์ดเกือบตีเสมอนะครับ อิสมาอิลาซาได้ยิงนะแต่ว่าติดบล็อกนะ อ่ะดอร์ทมุนด์อยากได้ฮัสสันโอดอยผมเชื่อว่าดอร์ทมุนด์ก็อยากได้ปีกจี๊ดๆนะหลังจากเสียซานโชออกไปให้แมนยูนะครับก็ติดต่อยืมคาร่ามฮัสสันโอดอยของเชลซีก็ต้องดูด้วยว่าเชลซีจะปล่อยหรือเปล่า แต่โอดอยกับเชลซีนี่ อ่าไม่ค่อยได้ลงนะครับ บาซ่านี่ก็อยากไอกองกลางดาวรุ่งบาซ่ายาอิกโมริบานี่อยากย้ายนะเพราะว่าสัญญาจะหมดก็น่าจะไปเซ็นกับไลป์ซิกนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องซื้อขายย้ายทีมก็มีแต่ดีลเล็กๆหน่อยนะครับวันนี้ก่อนจะลากันไปก็ฝาก ดับเบิลยู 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 ยู สอง สปอร์ต ดอท เน็ต ด้วยนะครับเป็นที่ที่ มี คอนเทนต์ทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็เข้าไปรับชมไปติดตามได้ส่วนวันนี้ข่าวจาก บี บี ซี กับ Sky Sports ก็อัปเดตให้หมดละนะครับสื่ออังกฤษชั้นนำนะครับ รวมถึงเพจ U12sports ใน Facebook ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้บทวิเคราะห์อยากได้ทัศนะอยากมาดูไลฟ์ก็กด follow เพจได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยว ทุกท่านเชื่อว่าน่าจะอยากไปดูบอลต่อละตอนนี้สเปอร์ยังนำวัตฟอร์ดอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับนาทีที่ห้าสิบห้านะ ลีดผมว่าก็ยังน่าเชียร์นะรูปเกมก็ยังดีกว่าเบอร์ลี่นะครับ อ่ะก่อนจะลากันไปเดี๋ยวมาดูข้อความนิดนึงนะครับ เอ่อคุณดักแด้บอกว่าปืนจะขายโอบาเหรอครับเห็นปักธงยี่สิบล้านคือตอนนี้ผู้เล่นอาร์เซนอลทุกคนมีราคาผมคิดว่าไม่มีใครที่แบบไม่สามารถขายได้เพราะว่าฟอร์มมันแก้กันหมดก็อยู่ที่ว่าข้อเสนอมันดีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูว่า อีกสองวันเนี่ยตลาดจะปิดก็ต้องมาดูว่าจะปล่อยใครซื้อใครบ้างนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ คุณสุภกิจบอกว่า save อาร์เตต้าครับจากกลุ่มเพื่อนต้าอ่าก็คุณสุภกิจน่าจะไม่น่าจะเป็นแฟนทีมอื่นหรือเปล่าเพราะว่าก็ถ้าใครอยากให้อาร์เตต้าอยู่นี่น่าจะเป็นทีมอื่นนะเพราะว่าแฟนอาร์เซนอลน่าจะไม่อยากให้อยู่ละนะครับ คุณจนดาบอกสวัสดีค่ะคุณสนวันนี้อยากเห็นผีพ่ายจังอ่ะก็คืนนี้แมนยูเจอ เจอกับ วูฟนะครับผมว่าน่าจะแพ้ยากนะแมนยูน่าจะเต็มที่คือเสมอแต่ผมว่าน่ามีโอกาสชนะสูงนะครับ แล้วก็คุณพัชระบอกว่าสวัสดีครับตอนนี้รายการคุณสนจะกลายเป็นรายการยืนงงในดงปืนแล้วครับอ่าก็ช่วงนี้อาจจะบ่นเยอะหน่อยเพราะอาร์เซนอลแม่งไม่ไหวจริงๆนะครับอ่าผมขออภัยแฟนๆทีมอื่นเนี่ยนะว่าแบบเอ้ยทำไมแม่งพูดแต่เรื่องอาร์เซนอลก็ช่วงนี้อาร์เซนอลแม่งไม่พูดก็ไม่ได้นะ คุณธียุทธบอกว่าโดลงไหม line up มาหรือยัง line up ยังไม่มานะครับคู่แมนยูเตะสี่ทุ่มครึ่งตอนนี้เพิ่งสี่ทุ่มเออเพิ่งสามทุ่มสิบสี่น่าจะอีกสิบห้านาทีนะก็ใครที่ยังติดตามอยู่ก็เดี๋ยวลองไปดูหน่อยละกันนะครับ คุณจรณดาบอกว่าแฟนปืนอย่างจรณดาเซ็งแถมยูเว่ผลงานก็แย่อ่ะเมื่อวานนี้อาร์เซนอลก็แพ้นะครับแพ้ ศูนย์ห้า ส่วนยูเวนตุส แพ้เอมโปลีเลยนะ ศูนย์หนึ่ง นะครับแต่ยูเว่เล่นดีแต่แค่ยิงไม่ได้นะเมื่อวานผมก็นั่งดูอยู่นะครับ คุณจรณดาบอกซอนนี่ตัวแสบเลยอ่ะก็เมื่อสักครู่นี้ซอนเทงบินก็ยิงได้สเปอร์นำวัตฟอร์ดนะฮะ คุณทัศนีบอกว่ารอดูปารีสอ่ะก็คืนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเตะกับแรงตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ก็มีโอกาสที่เมสซี่จะลงสนามด้วยนะครับ คุณพัชรานาคศรีบอกวิเคราะห์ไปเอเชด้วยครับผมว่าคืนนี้เมสซี่ต้องเปิดตัวสวยๆ เพื่อที่จะกลบกระแสโรนัลโดหน่อยเรียกคืนพื้นที่สื่อหน่อยผมว่า ปารีสน่าจะยิงสัก สองสาม เม็ดได้นะยิ่งมีเมสซี่ลงมาน่าจะทำให้เกมลุกไหลลื่นนะครับ ผมว่าคืนนี้น่าเชียร์ไปเอเชนะเหมือนกับบอลงานอ่ะแม่งต้องโชว์ฟอร์มหน่อยนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์วันนี้นะขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ใครเพิ่งเข้ามาก็ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกข้อความที่มาคุยกันนะฮะ พรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นะครับมาดูซิว่าคืนนี้แมนยูผลจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตนะครับอ่ะวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ